สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ทรายอยู่ที่สวนของแม่ย่านะคะ จะมาเก็บมาช่วยแม่ย่าเก็บซาซึมาอิโมะหรือว่ามันเทศนะคะ เป็นมันเทศสีม่วงแล้วก็สีขาวนะคะ โอ้ โห
いいのだね。
หัวใหญ่มาก
ここ取ってあげないとはね。あ、そこそこ。
โอ้หัวใหญ่มาก
でっかい。
ตอนนั้นน่ะมันมันง่ายกว่านี้นะป๊าป๊าโอ้สองหัวติดกันเลย あ、いいんじゃないこれ。
ママ、こっち、こっちや。
だだだ。
お、ほらほらほら。
โอ้โหอะไร นี่ โอ้ทุกคนดู ใหญ่มากอะ ไม่น่าละถึงเอายาก
いいと思う。
おお。
あ、ほね、取れちゃった。よいしょ。
โอ้
う
โอ้すごい
はい。
โอ้โห
すごいでかい。
ใหญ่มาก โอ้โห
じゃあいいや。
หัวนี้ว่าใหญ่แล้วนะ ดูหัวนี้
はい。いいよ。
いいのお母さん。全部取っ
うん。
そこそこ。
これからね、
โอ้
これだ。
แม่ย่าเขาไม่ให้ดึงเอาต้นมันออกนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเสียง่าย ต้องให้มันติดไปด้วยนะคะ มันจะได้อยู่นาน
もうちょっと掘った方がいい。
โอ้แม่ย่าบอกคนญี่ปุ่นเขากินก้านมันนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก้านมันเขาก็จะเก็บไปขายนะคะ
ここはもう、あ、もうあそうだ。
โอ้ จัง อันนี้อีกหนึ่งพวงทุกคนดู อยู่อย่างนี้จะได้อยู่ได้นานนะคะแม่ย่าบอกตัดหัวก็อยู่ได้ไม่นาน ป๊าป๊าอย่าควักดินมาโดนหน้านะ
頑張れパパ。
<laughs> วันนี้มีพี่ยูกิมาถือกล้องให้นะคะ เพราะว่าวันหยุดสามวัน วันเกิดน้องก็เลยพากันกลับบ้าน เจอเจอเจอแล้วป๊าป๊า เชิญแล้วเชิญแล้ว
そうで、いっぱい残したそうで、いっぱいです。
แต่ละแต่ละอันอะหัวแบบ ใหญ่มาก อืม โอ้โห อัช เอ้ย เอ้ยต้นนี้ได้สองหัวดูสิทุกคนหัวหัวใหญ่มากอะดูสิ นี่ มีสามหัวนะ
終わりだよ。こう、いこれで、
あ、これでいいやね。
こう、大変なこと。あ、そうそう。そうそうそう。
そちらへ行か
わあ、すごい大きい。
すごい。これ、頑張って。
ちょっと待って。
เร็ว
すごい。
โอ้
やってるかな。いやー、
おお。
ちっちゃい。
あ、これいっぱいだよ。
เอโอ้ อีกหนึ่งพวงนะคะ
ついたついた。
ลูกใหญ่มาก
家に着いた。
よいしょ。
ทั้งใหญ่ทั้งเยอะเลยอ่ะ
อีกต้นหนึ่งช่วยย่าง
อีกต้น
もう
น้องโยมาแล้ว ไปกินราเมงกับเพื่อนมาแล้ว
แม่ขอあのอันนั้นหน่อย
เข้าบ้านไม่ได้ เพราะว่า
กุญแจหน่อยนะ
ไม่มีกุญแจบ้านเดี๋ยว
あざ
あまあまあいいよ。
อ๋อ
どう
ほう、
これ。
根っこばっかほら。
อ๋อ
な、それ一本だけどね。
ต้นที่ไม่ค่อยออกก็มี ต้นนี้ไม่ค่อยมีนะ ต้นนี้มีอยู่สองลูกเล็กๆ
はい。
おお、すごい。
よし。
อันนี้คนละสายพันธุ์นะคะ
大事だ。行こう。
เดี๋ยวเราก็จะเอาสีม่วงไปทำไข่นกกระทา
持っていくよ。
เดี๋ยวป๊าป๊าก็จะเอาไอ้ก้านของมันเทศนะคะ แม่ย่าบอกว่าอยากเอาไปขาย <laughs> ความสุขของแม่ย่า ที่เดี๋ยวแม่ปอกให้ อุ้ย อืม ปอกกินสดๆจากต้นเดี๋ยวแม่ปอก
หวานไหมเนี่ย
โอ้โห เนี่ยถ้าอย่างเงี้ยหวานร้อยล้านเปอร์เซ็นต์
อยู่โตเกียวแพงนะ
ลูกละเกือบลูกละประมาณร้อยห้าสิบกว่าเยนปะ
ชอบนิ่มกว่า
นิ่มอ๋อหนูชอบนิ่มกว่านี้เหรอ แต่แม่ชอบแข็งๆเดี๋ยวแม่จะหาที่นิ่มกว่านี้ให้ แม่ชอบประมาณเนี้ยกินเหมือนแบบกรอบๆอะ หวานใช่ไหม
หวาน
ถ้าหนูเอาไปแบบนี้แล้วไปวางไว้มันก็จะนิ่มขึ้น
อืม
เดี๋ยวที่บ้านเยอะเอาไปด้วยนะลูกนะ เป็นยังไงบ้างลูกมากินใต้ต้นฟินไหม เอาคุกกี้เฉยๆ ปักกิ้ม แต่ก้านมันก็ใหญ่จริงๆเนาะเมืองไทยก้านมันไม่ใหญ่แบบนี้นะเนี่ย เอาไปแกงส้มน่าจะอร่อยนะ
อืม
เมื่อมาจะ เดี๋ยวจะจะลองเอาก้านของมันเทศนะคะไปแกงส้มดูน่าจะอร่อย ได้มันเทศจากสวนแม่ย่ามานะคะก็คือได้มาสามหัวนะคะ อ่าที่เหลือแม่ย่าก็ยังตากอยู่นะคะจะมีมันม่วงหนึ่งหัวแล้วก็มันขาวธรรมดานะคะมันธรรมดาสองหัวนะคะ
อ๋ออันนี้ไม่เหมือนกันเหรอ
ใช่อันนี้มันม่วงลูกลูกชายน้องโยบอกว่าอยากกินมันอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะโฮชิอิโมะ โฮชิอิโมะก็คือเหมือนมันมันอะไรอะ
ตากแห้ง
มันตากแห้งเออใช่เอามันไปนึ่งก่อนนะคะอ่าตัดครึ่งเลยลูก เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไอ้นี่เกินไป ต้องนึ่งก่อนแล้วก็ค่อยมาลอกเปลือกนะคะ อันนี้เป็นมันม่วงนะคะ อืม แล้วก็อันนี้มันขาวธรรมดา อืม
อืม
อืม ใช้เวลานึ่งสามสิบนาทีนะลูกเนาะ สามสิบนาทีไฟแรงหน่อยเดี๋ยวก็สุก โอเคนึ่งไว้
นก
มันเพิ่งออกมาจากหม้อเลยนะคะมันก็เลยร้อน ชิ้นประมาณนี้โอเคนะ
อืม
แม่ใส่นึ่งมันเรียบร้อยนะคะจะใช้มันม่วงผสมกับเผือกนะคะ ทีนี้ก็จะใส่น้ำตาลลงไปเลย เกลือนะคะ ทีนี้ก็จะบด บดตอนร้อนๆนะคะน้ำตาลจะได้ละลาย แม่ทรายผสมเผือกไปด้วยนะคะเวลาทำจะได้หอมๆเผือกนะคะ โอเคทีนี้ก็จะ ใส่แป้งมันลงไปนะคะ แป้งมันอันนี้หนึ่งร้อยกรัมนะคะ อันนี้เป็นแป้งสาลีนะคะยี่สิบห้ากรัม ผงฟูหนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็จะใส่กะทิลงไป กะทิจะค่อยๆใส่นะคะ เพราะว่าเราต้องดูแป้งนะคะ ความเหนียวของแป้งพอดีไหม เพราะฉะนั้นจะยังไม่ใส่เยอะนะคะ นวดแป้งแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะมาปั้นเป็นก้อนนะคะ
これこれ
อืม
こんな感じ。
そうそうそうวันนั้นแม่ทำนะ ใส่เผือกไปด้วยอร่อยนะ มันจะนุ่มหอม ไม่ต้องกลมมากก็ได้ เพราะเดี๋ยวเราก็ไปทอด พอเราไปทอดแล้วเดี๋ยวมันก็จะกลม เพราะเราต้องกลิ้งไปมาไปมา
อันนี้มันมีขายข้างถนนไหมอะ
ก็คงมีแหละตามตลาดเนาะ แต่เราก็ไม่รู้ว่าตรงไหนที่มันอร่อย
เขาชอบใส่ถุงแบบเอากระดาษหนังสือพิมพ์มาทำ
<laughs> อืม สมัยนี้เขาไม่ใช้หนังสือพิมพ์กันแล้วลูกมันอันตรายเพราะมันจะมีหมึกอยู่
เมื่อก่อนกินแบบนั้น
อืม สมัยก่อนเนาะ
แล้วเมื่อก่อนก็ไม่มีแบบมันม่วงด้วยมั้ง
ใช่ใช่มันม่วงเพิ่งมาฮิตกันเดี๋ยวนี้นะ
อืม
นี่เป็นมันม่วงหน้าอร่อย การพองของไข่นกกระทานะคะ มันก็จะใช้วิธีกระแทกนะคะ แต่ว่าเราไม่มีตะแกรงที่จะกระแทก เราก็เลยต้องใช้อันนี้แทนนะคะ บีบบีบบีบกดกดกดนะคะ เดี๋ยวมันก็จะพองข้างในเองนะคะ บีบไปนะ มันไม่เป็นไรนะคะ มันไม่แตก เพราะว่ามันนิ่มนะคะ โอเค หม้อนี้แม่ทรายก็จะใช้ ทัพพีในการกระแทกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมันที่แม่ทรายทำแล้วก็คือใช้มันก็จะเอาไปนึ่งทั้งเปลือกนะคะ แล้วก็เปลือกออกเนาะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆนะคะ อันนี้ที่บ้านคือตอนนี้ไม่ใช่หน้าร้อนไม่มีแดดนะคะ แม่ทรายก็จะไปเข้าเตาอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อย องศานะคะ สี่สิบ นาที ก็จะได้เป็นโฮชิอิโมะหรือว่ามันแห้งนะคะ อันนี้ลูกชายเขาจะเอากลับนะคะ เขาบอกว่าถ้ากินอันนี้เป็นอาหารเย็นน่ะจะช่วยลดความอ้วนนะคะ อันนี้เป็นมันม่วงนะคะ เพราะว่าแม่แม่ย่าให้มันม่วงมาหัวเดียวนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นไข่นกกระทา เดี๋ยวจะไปกินกับลูกกับป๊าป๊านะคะ เมื่อกี้มีคนมาหยิบเหลือแค่นี้นะคะ ดูทุกคน กรอบกลวง อืม กรอบนอกนุ่มในของจริง เนี่ย อืม เห็นไหมคะ กรอบทุกอันเลย ทุกคนดู
うん。うまいよ、あれは。うん。うん。
อืม อืม
すごい。
หนึบหนึบ
อืม กรอบนอกนุ่มในนะ
กรอบนอกนุ่มใน
ไข่นกกระทาถ้าไม่มีรูข้างในมันก็จะตันๆ มันจะแข็งอ่ะ อืม ถ้าแม่กินคนเดียวแม่ก็ เกลียดทำนะ ต้องมีคนช่วยกิน
ขั้นตอนเยอะ
อืม
うん。うん、美味しい、これ。
อืม ป้าบ้าบอกอร่อยกินไปหลายลูกเลย <laughs> ท่านผู้ชมบอกป๊าป๊ากินอะไรก็น่าอร่อย ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับชม เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ